เคยได้ยินไหมว่า สัตว์ตัวใหญ่ยักษ์หนักเป็นตันอย่างฮิปโปโปเตมัส กลับว่ายน้ำไม่เป็น ฟังดูเหมือนเรื่องล้อเล่น แต่ความจริงทางชีววิทยามันน่าสนใจกว่าที่คิดมาก ฮิปโปคือหนึ่งในสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำแทบทั้งวัน แต่ดันไม่ใช่นักว่ายน้ำแบบที่หลายคนจินตนาการไว้เลย ภาพจำของหลายคนคือฮิปโปลอยตัวสบายๆ เหมือนวัวน้ำยักษ์ แต่ความจริงคือถ้าเอาฮิปโปไปอยู่ในน้ำลึกที่ไม่มีพื้นให้แตะ พวกมันจะลำบากมาก เพราะร่างกายของฮิปโปไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ลอยหรือพุ้ยน้ำแบบสัตว์น้ำทั่วไป ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกึ่งบกกึ่งน้ำ พวกมันใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในแม่น้ำ บึง หรือทะเลสาบก็จริง แต่เหตุผลหลักคือการระบายความร้อนและปกป้องผิวหนังมากกว่าการว่ายน้ำเล่น ฮิปโปมีผิวหนังหนาแต่ไวต่อแสงแดดมาก ถ้าอยู่บนบกนานๆ ผิวจะแห้ง แตก และเสี่ยงติดเชื้อ น้ำจึงเป็นเหมือนครีมกันแดดธรรมชาติและสปาส่วนตัวของมัน ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วทำไมถึงบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นทั้งที่อยู่ในน้ำตลอด คำตอบคือ เวลาฮิปโปเคลื่อนที่ในน้ำ พวกมันไม่ได้ว่าย แต่เป็นการเดินหรือกระโดดใต้น้ำมากกว่า ร่างกายฮิปโปหนักมาก ตัวผู้โตเต็มวัยหนักได้เกิน 1,500 กิโลกรัม ไขมันในตัวก็ไม่ได้ช่วยให้ลอยเหมือนแมวน้ำหรือวาฬ กระดูกของฮิปโปยังมีความหนาแน่นสูง ทำให้ร่างกายจมง่าย เวลาลงน้ำลึก ฮิปโปจะปล่อยตัวจมลงไปแตะพื้น แล้วใช้แรงขาดันตัวให้พุ่งขึ้นมาข้างหน้า คล้ายคนที่กระโดดอยู่ใต้น้ำเป็นจังหวะจังหวะ มากกว่าจะใช้ท่าพุ้ยน้ำต่อเนื่องแบบสุนัขหรือม้า มีการสังเกตว่าฮิปโปสามารถเคลื่อนที่ในน้ำลึกได้เร็วพอสมควร โดยการดีดตัวจากพื้นสลับกับการลอยขึ้นมาหายใจ พวกมันสามารถกลั้นหายใจได้นานประมาณ 3-5 นาที และที่น่าทึ่งคือ แม้ตอนหลับฮิปโปก็ยังลอยตัวขึ้นมาหายใจอัตโนมัติ แล้วจมลงไปต่อ โดยไม่ต้องตื่นเต็มที่ แต่ถ้าเป็นน้ำลึกมากๆ แบบไม่มีพื้นให้แตะเลย ฮิปโปจะเสียเปรียบทันที เพราะมันไม่สามารถพยุงตัวลอยน้ำได้นานเหมือนสัตว์ทะเลจริง ๆ โครงสร้างขาสั้น ลำตัวทรงถัง และคอที่แทบไม่มี ทำให้ท่าทางการพุ้ยน้ำไม่มีประสิทธิภาพ พูดง่ายๆ คือ มันไม่ได้วิวัฒนาการมาเพื่อว่ายน้ำไกลๆในที่ลึก อีกจุดที่คนชอบเข้าใจผิดคือฮิปโปดูเหมือนเชื่องช้า แต่ในน้ำตื้นหรือบนบก พวกมันเร็วมาก บนบกฮิปโปวิ่งได้เร็วถึงประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะสั้นๆ ส่วนน้ำตื้น พวกมันสามารถพุ่งตัวใต้น้ำแล้วโผล่ขึ้นมาอีกจุดได้อย่างรวดเร็ว จนบางครั้งเรานึกว่ามันว่ายน้ำเก่ง ทั้งที่จริงคือการวิ่งใต้น้ำ ดวงตาหูและจมูกของฮิปโปก็ออกแบบมาให้ใช้ชีวิตกึ่งจมน้ำได้ดี อวัยวะทั้ง 3 อยู่สูงบนหัว เวลาแช่น้ำจะโผล่พ้นผิวน้ำแค่นิดเดียว ทำให้มันมองเห็น ได้ยิน และหายใจ โดยที่ตัวส่วนใหญ่ยังจมอยู่ใต้น้ำ นี่คือเหตุผลที่มันดูเหมือนสัตว์น้ำมืออาชีพ ทั้งที่กลไกการเคลื่อนที่จริง ๆ ไม่ใช่การว่าย ลูกฮิปโปเองก็เรียนรู้การใช้ชีวิตในน้ำตั้งแต่เล็กๆ แต่ก็ยังใช้วิธีเดียวกับพ่อแม่ คือเดิน ดันตัว และกระโดดใต้น้ำ แม่ฮิปโปมักคลอดลูกในน้ำตื้น และลูกสามารถขึ้นมาหายใจเองได้ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ของชีวิต ความจริงที่ฮิปโปว่ายน้ำไม่เป็นยังสะท้อนให้เห็นภาพใหญ่ของวิวัฒนาการด้วย สัตว์ไม่ได้เก่งทุกอย่างในสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ บางครั้งมันแค่ปรับตัวพอใช้งานให้รอดและได้เปรียบในจุดที่สำคัญที่สุด สำหรับฮิปโป สิ่งสำคัญไม่ใช่การว่ายน้ำเก่ง แต่คือการแช่น้ำเพื่อลดความร้อน หลบแดด ป้องกันผิว และใช้แหล่งน้ำเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากผู้ล่าบนบก ดังนั้นครั้งหน้า ถ้าเห็นภาพฮิปโปโผล่แค่ตาและจมูกเหนือน้ำ ลองนึกภาพตามว่า ใต้น้ำนั้นมันอาจกำลังยืนอยู่ที่พื้นโคลน แล้วค่อยๆ ดีดตัวไปข้างหน้าแบบนักกระโดดใต้น้ำรุ่นเฮฟวีเวทไม่ใช่นักว่ายน้ำอย่างเราเคยคิด โลกของสัตว์ยังมีเรื่องชวนสงสัยแบบนี้อีกเยอะ ที่พอฟังคำตอบแล้วจะอุทานว่า อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้าชอบเรื่องเล็ก ๆ ที่พาไปเจอความจริงใหญ่ ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องสงสัยแต่ได้คำตอบไว้ แล้วเดี๋ยวมาสงสัยไปด้วยกันในตอนต่อไป